แต่ช่วงแรกใครๆก็แซงคิวคุณหมอไม่ได้นะคะ เพราะช่วงนี้ก็คือ
<laughs> หมออยากตอบ
ลัดคิวมาให้ตอบกันก่อนเลยนะคะ กับคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เรียนปรึกษาคุณหมอนะคะ จากคุณอุสามณี อยากเสริมจมูกอะคุณหมอคะแต่ไม่อยากผ่าตัด
อือหือ
มีวิธีอื่นให้จมูกสวยเหมือนคนอื่นไหมคะ
อ่ มีหมอว่านะเป็นวิธีที่ฮิตทั่วโลกเลยแหละ
ค่ะ
ก็คือการฉีดแทน
อื
การผ่าตัด
ม ค่ะ
มันก็สามารถที่จะเอาพวกสารจริงๆแล้วมันคือสารฟิลเลอร์แบบหนึ่งอะนะก็คือพวก hyaluronic acid
ค่ะอืม ค่ะ
หรืออาจจะใช้พวกไขมันก็ได้
ไขมันของเราเองอะเหรอคะคุณหมอ่
ใช ก็คือการเติมเต็มเข้าไปในตำแหน่งที่มันมีปัญหา
อืม ค่ะ
จริงแล้วการฉีดพวกสาร hyaluronic acid เนี่ยก็เป็นที่นิยมกันทั่วโลกเลยเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ทำได้ง่าย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เที่ยงหนีมาฉีดปุ๊บ <laughs> บ่ายกลับไปอุ้ยตายแล้วเปลี่ยนคนจมูกโด่ง
เมื่อเช้าออกมายังเป็นจมูกทรงเตี้ยอยู่เลย
ใช่
กลับบ้านเป็นจมูกทรงสูงซะงั้น
ลงจมูกเตี้ยใช่
อืม
ประมาณนั้นแต่ว่าจะบอกว่าจริงๆแล้วถึงแม้มันจะทำง่ายทำได้เร็วแต่มันมีผลข้างเคียงถ้าเกิดผลข้างเคียงขึ้นมามันก็รุนแรงเลย
ค่ะ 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 เหรอคะ
ใช่เพราะว่าตำแหน่งนี้มันเป็นที่รวมของหลอดเลือด
มันอาจจะเกิดอะไรได้บ้าง ค่ะ
ที่ขึ้นไปเลี้ยงหลายๆบริเวณของใบหน้า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าฉีดแล้วเข้าไปในเส้นเลือดก็อาจจะส่งผลทำให้เกิดปัญหาได้
น่ากลัว เพราะฉะนั้นต้อง
น่ากลัวค่ะ
เลือกแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
ใช่ใช่ใช่ต้องเลือกเลยอันนี้ต้องเลือกอย่างดีเลย
แล้ว ตัวไฮยาที่ฉีดเนี่ยมันก็มีหลายแบบใช่ไหมคะคุณหม่อ
ใช ใช่
ถ้าเกิดเราไปเจอของปลอมหรือว่าของ
เจอไปเจอของปลอมของไม่ดีขึ้นมาหรือเทคนิคการทำไม่ถูกต้องนอกจากจะไม่ปลอดภัยอย่างเมื่อกี้แล้วอาจจะเกิดการติดเชื้อได้
อืม ใช่ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมถ้าเกิดอยากสวยต้องสวยแบบปลอดภัยแบบที่คุณหมอแนะนำนะคะอ่ะก็เป็นทางเลือกให้กับคุณอุสามณีนะ
สวยแบบปลอดภัยค่ะ
คุณสามารถเปลี่ยนจมูกทรงเตี้ยให้เป็นจมูกทรงสูงได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
จะฉีดไขมันก็ได้ ฉีดไฮยาก็ได้ แต่ว่าเลือกที่คุณมั่นใจว่าปลอดภัยจะได้สวยแบบสบายใจ
ค่ะ
100% นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ใครอยากจะให้คุณหมอมาตอบคำถามหน้าจอแบบนี้ปรึกษาได้ทุกปัญหาเลยนะคะ ก็เข้าไปที่โซเชียลเน็ตเวิร์กของเราในทุกๆช่องทางที่ขึ้นให้หน้าจอได้เลยนะคะ
ค่ะ